เนี่ยอย่างจังหวะนี้โดดเข้าไปเลยนี่ไงฮะทุกคน เอาสิ เอาสิ แตกไปสิครับเป็นไง รอเรียวรอเรียว นี่ โยนมั่วๆยังได้คิวนะทุกคน ต้องโดดนะทุกคนต้องโดดแล้วโดดไปโดนหมดเลยทุกคนเอาอย่างนี้เก็บไป เก็บทีเดียวสองทุกคนแต่เพื่อนได้ไปนะ โอ้โหนะ รอเลี้ยวยังไงรอเลี้ยวก็ยืนไม่อยู่แล้วฮะมีตัดเลือดอย่างนี้ เรียบร้อยนะ อ่ะรอก่อนอ่ะเรามีตัดเลือดนี่นะฮะ นี่คือความสามารถของไอเทมตัดเลือดโอ้ทีมไฟเมื่อกี้ มั่วอีกนะทุกคนก็มั่วอีกเช่นเคย โอ้โหนะเรามีตัดเลือดอยู่นะตอนนี้ เอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับภูมิอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ชิวๆนะฮะกับฮีโร่ซัพพอร์ตนะฮะอย่างแอนเนสนะครับวันนี้มาลองดูกันครับว่าจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนนะกับความน่ารักแล้วก็ damage อันรุนแรงของพายุของเขานะฮะว่าจะ support เพื่อนแล้วก็เล่นได้ขนาดไหนเอ๊ะทำไมเดินเกมกันแบบนี้นะ carry ทำไมไปเลนนู้น อ๋อ เกิดอะไรขึ้น ถามหน่อยถามหน่อย คืออะไร <laughs> ทำไมยืนเลนแบบนี้ จริง carry น่าจะมายืนล่างนะ ลองไปดูหน่อย เราต้องไปซับล่างหน่อยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า จากเท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีมาเวท ฝั่งป่าเรานะ โอ้โหได้โอ้โห ได้นกมาทุกคน ดูพายุนะสำหรับท่าหนึ่งนี่ ถ้าใครมายืนแบบชิวๆอยู่ก็บาดเจ็บได้นะทุกคน นี่เราจะออกเป็น จุดนี้แล้วกันนะฮะ ดูก่อน น่าจะได้ อย่างเงี้ย คือออกของผิดนะตอนแรก คือตอนแรกเห็นฝั่งป่าของเขานะฮะเอาไอ ตัวป่าเป็นไอ ตัวอะไรที่มันหายตัวได้อะ ผมก็เลย เอาแหวนมานะฮะ อ๋อใช่ตอนแรกเขาเลือกเป็นตัวคิวเลนมานะสำหรับป่าเขานะผมก็เลยเอาแหวนมาคิดว่าจะเอามาเปิดแบบดู มาดูเขาน่าจะเปลี่ยนตัวกระทันหันนะผมก็เลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไอเทมได้ทันนะก็เลยต้องมาเลือกเปลี่ยนเอาในเกมนะทุกคน เอามาดูกันนะฮะ teamfight ตอนนี้ ค่อนข้างเข้มข้นตั้งแต่ต้นเกมกันเลยทีเดียว ฝั่งเราก็เมื่อกี้ก็ได้เป็นคิวไปก่อนแล้วนะ ชอบจังเลยอ่ะทีมที่แบบว่า จัดการมังกรตั้งแต่ต้นเกมนะผมเห็นแบบบางเกมแบบเจอหนักๆหน่อยไม่ค่อย เอามังกรกันเลยนะผม มาลองดูหน่อย ตอนนี้เอาพายุไปกินหน่อยอารามว่าไง ตัวนี้เล่นเพลินๆได้นะก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเล่นสนุกโอ้สานิตมาอย่างนี้ต้องวางพายุหน่อยแล้ว เอายังไงเอายังไงเอายังไงโอ้รอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดนะทุกคน โอ้โห นี่ขนาดต้นเกมแล้วทุกคนยังไม่มีไอเทมนะยังยืนได้ขนาดนี้ ฟ้า ฟ้า โอ้โห ค่อนข้างแรงนะแต่กลับบ้านไม่เอาเลือดก่อน ต้องขอสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะสำหรับใครที่มารับชมคลิปภูมินะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ภูมินะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ติชมไว้ได้นะครับภูมิให้ภูมินำไปแก้ไขในคลิปต่อไปนะครับผม โอ้ยพูดขาดติดๆกันหมดเลยนะฮะ จริงๆตัวภูมิก็ไม่ค่อยได้เล่น support เท่าไหร่นะฮะวันนี้ก็ลองมาเล่นดู โอ้โหด้านล่างของเรา โดนแล้วทุกคน ไปทันไหมเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้ไป sup ใครเลยนะทุกคน เดิน ดูป้อมอย่างเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งค่อนข้างที่จะมั่วไปหมดแล้ว คีบเข้าเราอาจจะเสียป้อมด้านล่างไปก็ได้นะเพราะว่า เขามี2ตัวนะแล้วก็ ฝั่งอ๋อเรียบร้อยนะโดนอย่างนี้ รอดไม่รอดรอดไม่รอดเพื่อนมาช่วย ต้องกลับไปช่วยนิดนึงฮะ จริงๆเราเป็นตัว support นี่เราต้องไม่กลัวตายนะ ต้อง sup เพื่อนให้เพื่อนเล่นง่ายที่สุดแต่ว่าจังหวะตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนๆ ต่างคนต่างเดินเลนกันมากเลยก็ ต้องดูก่อนนะช่วง late game ยังไงเพราะว่าเกมเราก็นำอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ โอเคเราก็ ช่วยเคลียร์ creep ไปนะครับผม แต่ตามหลักจริงๆแล้วนะช่วงเลนกลางถ้าเกิดตัว mage เขาเคลียร์ creep อยู่เราก็พยายามอย่าไปแย่ง creep เขานะครับคุณเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเดินเกมลำบากนะครับเพราะว่า เลเวลเขาจะขึ้นช้านิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เกมมันมั่วไปหมดแล้วเราก็ช่วยๆกันไปก่อน ตอนนี้ก็พยายามจะเดินให้ทั่ว ทั้ง map นะครับเพื่อเปิด map ให้ทุกคนได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ อ้าวทำไมยังออกของไม่ได้ นะครับ นี้ไอเทมมั่วไปหมดเลยนะครับเนื่องจาก ไอเทมที่เราตั้งมานะครับมันไม่ได้ตรงที่เรา ตรงกับฮีโร่ที่เราคิดว่าจะเล่นนะครับเพราะว่า ทางด้านนู้นเขาก็ได้เปลี่ยนฮีโร่กระทันหันนะเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเห็นไหมผมเอารองเท้าเกาะมาอย่างเงี้ย ผมก็ นะตอนนี้ fight กำลังโนเนียนะฮะโอ้โห ที fight เข้าผิดอย่างนี้เรียบร้อยแน่เลยผม โอ้โหเลือด คือจังหวะนะฮะของแอนเทสเนี่ยจะมีอยู่ stack ของเขานะครับเขาเรียกว่า เป็น stack ติดตัวของเขานะฮะมาเวลาเราเก็บ stack ครบ10นะฮะ เลือดต่ำกว่า 70% เนี่ยเขาก็สามารถฮิวเลือดให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะเรียกว่าเป็น support ที่สมบูรณ์แบบนะแล้ว ก็โอ้โห เล่นได้สนุกมากๆนะฮะตัวนี้ มาลองดูนะเมื่อกี้นะฮะจากเลือดที่จะหมดแล้วเราแทบไม่ได้กลับบ้านเลยนะเลือดก็เด้งมาสูงมากนะ บวกกับเราเอาฮิวเลือดติดตัวมาด้วยก็ ค่อนข้างที่จะลงตัวนะฮะ skill ติดตัวค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Annette ตอนนี้ก็เราก็จะ support ป่าของเรา เช็คแบตดูนะครับผม เช็คแบตตลอดเวลา เคยนั่งเล่นอยู่ดีๆนะทุกคนเราแบบไม่ได้ดูแบตแล้วแบตหมด เอาจับอย่างนี้ได้เลยครับ ได้เลยโอ้โหมาเยอะอะ <laughs> ขอโทษนะแต่เราก็ได้ช่วยให้ป่าของเราหลุดพ้น การเสียชีวิตไปได้นะก็ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับ ไม่นะไม่โอ้โหแข็งอย่างนี้ไม่นะ ไม่รอดนะทุกคน โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำเลย กล่าวว่า support ให้เพื่อนรอดมาได้เราก็ตายแทนนะคุ้มค่าแต่ว่า ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ได้ kill แรกมาก็ได้อยู่นะฮะสำหรับ ได้ kill อีกฝั่งหนึ่งมาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ตอนนี้ ทาร่าฝั่งเขาก็ค่อนข้างจะเนียนป้อมเรานิดนึงนะทุกคน ไม่มีใครมาดูเราก็ต้องมาดูเองนะทุกคน มาสิ มาสิยืนอย่างนี้ยืนโง่ๆแบบนี้ นะฮะ ยืนโง่ๆในป้อมอย่างนี้ก็ต้องเจอกันหน่อยเอ้ยตอนนี้ออกของมั่วไปหมดแล้วนะทุกคน ต้องออกของมาช่วยนิดนึง ออกเป็นตัดเลือดแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าฝั่งนู้นเขามีเป็นทาร่านะ เราก็จะออกตัดเลือดมาช่วยเพื่อนๆนิดนึงนะฮะ เพื่อเป็น support อย่างสมบูรณ์แบบทุกคน ต้องไปดูหน่อยนะครับผม พยายามนะฮะตามเพื่อนเยอะๆนี่ไงนี่ไงเอาพายุไปหน่อย ท่าหนึ่งของเขาก็จะเป็นพายุนะค่อนข้างแรงนะใครที่มายืนชิวๆอยู่ก็ พอจะบาดเจ็บได้อยู่นะ ไปดูเพื่อนๆหน่อยนะพยายามมีเอี่ยวกับ teamfight ทุกๆครั้งนะ กับเพื่อนๆนะต้องซับให้เพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้น นี่ก็จะเป็น เทคนิคเอาอย่างนี้ กดอิวทีนึง รอดไหมเนี่ย ไม่รอดนะทุกคนในฝั่งของรอเรียวนะ แรงนะฝั่งนู้นค่อนข้างแรงมากเลยเมื่อกี้ teamfight แต่ก็ ช่วยให้เพื่อนๆได้เล่นง่ายขึ้น นะก็ได้ kill มาก็คุ้มค่าอยู่นะโหรอเลี้ยวดูรอเลี้ยวก่อนฮะรอเลี้ยวดูรอเลี้ยวดูเลื่อนฮะ เฮ้ย โกงอ่ะ ทั้งทีมอ่ะทุกคน รอเลี้ยว คือไม่มีใครเห็นนะก็คือไปบวกกันสู้กันในวง ulti ของลอเรียวนะก็ค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึง แรงนะทุกคนเลือดเขาเหลือนิดเดียวเองนะเขาก็สามารถโอ้โหดันเกมได้ดี เดี๋ยว เราต้องโยนไล่เขาไปก่อนนะผมก่อนที่จะ เคลียร์ creep เพราะว่าเราอาจจะเสียป้อมได้นะ ตัวนี้ ultimate เราก็เริ่มแรงขึ้นแล้วนะทุกคน
The wind holds all the secrets.
ก็สำหรับแอนเน็ตนะก็ เป็นตัว support ที่เป็นตัวละครตัวหนึ่งนะที่เล่นสนุกอีกตัวหนึ่งเลยนะผมว่านะใน จากที่ผมลองไปฝึกเล่นมานะครับแล้วก็เอามาลองลง rank ดู เป็นตัวที่สามารถแบบ ป่วนทีม fight ได้ดีนะแล้วก็มี ultimate ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยนะทุกคน
I want to
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคือ skill ติดตัวของเขานะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ เราเก็บ stack นะครับครบ10ปุ๊บ มันก็จะฮิวเลือดให้เรานะหากเลือดเราต่ำกว่า 70% นะแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะทุกคน ค่อนข้างดี เอาป้อมดีกว่าไหมอ่ะทุกคน นี่โอ้โหมาเยอะมาเลยจังหวะนี้ เราโดดดีไหมโดดหนีดีกว่า <laughs> ไม่ไหวนะทุกคนต้องโดดหนีก่อน คือตั้งใจจะโดดเข้า teamfight นะทุกคนแต่ว่าเพื่อนเราแบบมาไม่ครบมาเราได้ตัดเลือดมาแล้ว เจอกันเลยจังหวะนี้ทาร่ามาสิ ฮิวเลือดให้ใครได้บ้างเอาไวโอเลตกัน มาตัดเลือดเนี่ยตัดเลือดอารัมตัดเลือดทาร่านะเพราะว่า สองตัวนี้มี ค่อนข้างที่จะยืนได้นานแล้วค่อนข้างแข็งแล้วก็เลือดเขาก็จะเด้งตลอดเวลา เราต้องออกของมาแก้นิดนึงเอาจังหวะนี้ มั่วนะทุกคน <laughs> ไม่ได้มีอะไรเจ๋งเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห teamfight นี้วางไปทีนึงพายุโอ้โหเข้าข้างหลังอย่างนี้เข้าข้างหลังอย่างนี้ เราเริ่มยืนได้นะทุกคนเข้าไปจังหวะนี้เป็นไง เฮ้ยค่อนข้างเข้มนะทุกคน เข้มจัดเข้มจัด โยนไปทีนึงต่อไปทีนึงเพื่อนถอยกันหมดแล้ว คือเราต้องดูแบบเล็กบ่อยๆนะคนบางทีเล่น support มันจะเพลินนะ เราจะ บวกตลอดเวลาแล้วบางทีเพื่อนหายไปหมดเนี่ยคือ อย่างตำแหน่ง support เนี่ยก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะไปยืนสู้กับใครได้นะโดยเฉพาะที่ตัวที่มี damage อย่าง carry นะ เราไม่สามารถที่จะยืนได้นานนะเราต้องมีเพื่อนมาสนับสนุนเอาทาร่าว่ายังไงนี่ไงตัดเลือดหน่อยขอตัดเลือดหน่อย นะเราต้องมีเพื่อนสนับสนุนนะแล้วก็ คือง่ายๆเราต้องอยู่กับ teamfight นะถึงจะมีประโยชน์นะงั้นตัวเราก็เป็น support ที่ ไม่มีประโยชน์ทันทีเนี่ยอย่างจังหวะนี้โดดเข้าไปเลยนี่ไงฮะทุกคน เอาสิ เอาสิ แตกไปสิครับเป็นไง รอเรียวรอเรียว นี่ โยนมั่วๆยังได้คิวนะทุกคน โอ้โหเอาอีกไหมเอาพายุไปกิน สานิตอยู่ในป่าใช่ไหม นี่แน่ท่าสองของเขานะฮะไอยิงลูกลมไปเนี่ยถ้าเกิดเขาโดนฮีโร่ 2 ถึง 3 ตัวนี้ก็จะเกิด stun ขึ้น stun แบบรุนแรงขึ้นนะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีจังหวะที่จะได้โชว์นะ แล้วก็วางขึ้นพายุไป เมทของเราก็ ใจถึงนะทุกคน
And be the wind's best friend.
ดูก่อนโอเค ป่าของเราอ้าวต้องไปช่วยหน่อยแล้ว มา ค่อนข้างที่จะแรงนะเดเวทท่าหนึ่งนะสำหรับพายุกลมๆของเขานะวางลงไปนี่ก็ มายืนชิวๆอยู่ก็น่าดูนะทุกคน วางผิด คือทีมของเขาค่อนข้างเดาเกมยากนะครับเหมือนจะเข้าก็ไม่เข้าเหมือนจะมาหลอกเราอย่างนั้นนะครับวางลงไปอย่างนี้นะ เกมมั่วไปหมดเลยทุกคน จังหวะนี้ต้องโดดไหมต้องโดดแล้วทุกคนโดนหมด โดนหมดอย่างนี้ ยังไงเพื่อนโดนจับอยู่ เหรอ นี่ไงทุกคนนี่ไง จังหวะนี้ทุกคน ถือว่าสวยงามนะทุกคน คิวเรานำยาวๆนะอาจจบเกมได้เลยนะฮะ ผมคิดว่าจบเกมได้เลยนะทุกคนเอาโหขึ้นมาจังหวะนี้เอาไป คลิปเราหมดก่อนนะทุกคน โอเคคลิปเข้าไปก่อน โอ้จังหวะดีนะทุกคน นี่นะฮะตำแหน่งที่ มีแล้ว ทีมจะเล่นได้ดีขึ้นก็คือ support นะ สังเกตหลาย หลายทีมหลายๆ rank นะฮะต่ำๆอย่าง เอ้าโดดสิครับจังหวะนี้ยังไง ยังไง คือเขาจะไม่กล้าสู้นะถ้าในตำแหน่งที่เราอยู่ใน team fight นะมี support อยู่ว่าเขาจะเล่นยากมากๆนะฮะเหมือนเราได้ป่วน skill เขานะ ในตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น rank ของ rank ต่ำๆอย่าง silver อย่างแพลตินัมอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นคนเล่นตัว support เท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ก็จะมีปัญหากับตำแหน่งของ mage อีกทีหนึ่งนะว่าบางคนที่ไม่เข้าใจนะว่าเอ้ย support เนี่ย มายืนล้ำตำแหน่งเนี้ยอย่าง mage ก็จะมีปัญหากันนิดนึงนะ เพราะว่า mage บางตัวอย่างนาตยาอย่างเงี้ยก็สามารถเป็น support ได้นะ มันก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นจังหวะนี้โดนหมดเลยครับทุกคนโอ้โหโอ้โหยังไง โอ้โหจังหวะนี้ได้เปรียบนะทุกคน เพื่อนเราตายไปตัวหนึ่งเอาไงดี เราต้องคุมมังกรไว้นะคนอย่าให้เขาทำอะไรมังกรเราได้นะ นี่เลย โอ้โห team fight เมื่อกี้ มั่วอีกนะทุกคนก็มั่วอีกเช่นเคย โอ้โหนะเรามีตัดเลือดอยู่นะตอนนี้ โยนเข้าไปเขาก็ ค่อนข้างที่จะหนาวกันนิดนึงนะสำหรับทาร่ากับอารัมนะทุกคน ก็เขาก็จะเจริญเลือดของเขาได้น้อยลงนะ ตอนนี้มังกรเราถูกทำร้ายอยู่นะโอ้โหเข้ามาอย่างนี้ เราก็จะไม่ค่อยกลัวเลยเพราะว่าตอนนี้เกมเราก็ เริ่มได้เปรียบแล้วก็ เราก็เริ่มมี item เยอะขึ้นแล้วก็ตัวเราก็สามารถยืนได้มากขึ้นนะทุกคนในส่วนของ cooldown เราก็เยอะขึ้นเช่นกันนะ สามารถยิง ปล่อย ultimate ได้ เรื่อยๆนะ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะไม่เปลือง mana ทุกคน นะไม่เปลือง mana จะได้ mana ตลอดเวลาเลยนะสำหรับ skill ติดตัวเขาค่อนข้างดี อ่ะจังหวะนี้ยังไงวางลงไปอย่างนี้ ต้องโดดนะทุกคนต้องโดดแล้วโดดไปโดนหมดเลยทุกคนเอาอย่างนี้เก็บไป เก็บทีเดียวสองทุกคนแต่เพื่อนได้ไปนะ โอ้โหนะ รอเลี้ยวยังไงรอเลี้ยวก็ยืนไม่อยู่แล้วฮะมีตัดเลือดอย่างนี้ เรียบร้อยนะ อ่ะรอก่อนอ่ะเรามีตัดเลือดนี่นะฮะ นี่คือความสามารถของ item ตัดเลือดนะทุกคน นะเราออกมาสามารถ support เพื่อนนี้ตรงนี้สามารถจบได้เลยนะ ตอนนี้เพื่อนของเราเริ่มเหน็บฝั่งนู้นแล้วนะผมคิดว่าจบได้แน่นอนนะ โอ้ทำเกมได้ดีนะสำหรับ support นะทุกคน ก็ ใครที่สนใจนะลองเล่นก็แนะนำเลยครับ แอนเน็ตนะตัวนี้ โอ้โหจบเกมไปอย่างฉิวเฉียดสบายๆก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่มารับชมคลิปนะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าครับทุกคน